นี่คือพลังงานของคนที่ช่วงนี้นะครับ สถานการณ์ชีวิตของคุณโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นส่วนใหญ่ นะครับ แต่งานจะยุ่งวุ่นวายงานจะด่วนมากน้อยแค่ไหน แต่สุดท้ายคุณจัดการคุณ handle ได้ คุณนิ่งเป็น คุณควบคุมพลังงานภายในจิตใจของตัวคุณเองเพื่อ นะครับ จัดการแล้ว handle สิ่งที่อยู่ข้างหน้าของคุณได้เป็นอย่างดี แปดไม้เท้าเกิดขึ้นมาด้วยนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะงานด่วนงานเร็วงานสับสนวุ่นวายอะไรเข้ามาให้คุณต้องแบบคิดวิตกกังวล แต่สุดท้ายคุณก็นิ่งสงบกับมันแล้วจัดการมันได้ เพราะพลังงานของคุณครับ Queen of Wands คือราชินีถือไม้เท้าคุณนิ่งเป็นคุณเก่ง คุณจัดการคุณ handle ได้ด้วยตัวของคุณเองจริง ๆ แล้วมันจบได้ด้วยด้วยที่ตัวตัวคุณเองด้วยนะ เร็วๆนี้นะครับ งานที่คุณนะว่าหนักแล้ว มันจะมีงานใหม่เข้ามาให้คุณต้องจัดการแล้วอาจจะเพิ่มพูนความยากลำบากมากขึ้น